เอาของที่มองเห็นกับมองไม่เห็นก่อนนะ
เอาของที่มองเห็นกับมองไม่เห็นนะ
อ่ะถ้ามองเห็นปุ๊บนะผมเริ่มดูเหล็กก่อนเลย
ดูเหล็กข้างล่าง
อ่ะเริ่มดูเหล็กนะเหล็กข้างล่างนะ เหล็กข้างล่างนะถ้าจมน้ำมา มันจมมันจมมันจมสองแบบ จมสองแบบมันมีจมน้ำที่เป็นขี้เลนกับจมน้ำใส
เอา
มีสองน้ำจริงไม่ถ้าถ้าอยู่ต่างจังหวัดอ่ะมันมันจมปุ๊บเนี่ยมันเป็นน้ำที่เป็นขี้เลน
สองน้ำ เป็นน้ำขี้เลน อ่า
น้ำดินแดงแต่ถ้าอยู่ในเมืองมันเป็นน้ำใส
ครับผม น้ำใส น้ำระบาย
โอเคป่ะ โอเคป่ะ อ่ะแต่ถ้าเรามองปุ๊บเนี่ยเราเห็นคราบแดงๆอ่ะบอกให้เลยถึงไหนถึงนั้นเลยจมขนาดนั้นแต่เรามองไม่เห็นเนี่ยอย่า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 เพิ่งตัดใจว่าจมหรือไม่จมต่อเอาต้นยืนนี้
ต่อ โอ้
เปิดประตูปุ๊บนะจมูกต้องมานะ
จมูกต้องมาก่อน
เอาจมูกเข้าไปก่อนเลย
อ๋อทริคแรก
อ่ะอ่ะพอที่
ทริคแรก
คือปกติอะรถเปิดประตูไปจะได้กินหนัง
อ่า
กินอะไร
หนัง
ใช่ กินหนังกับกินใหม่
ครับผม
ถ้าเข้าไป เคยใส่เสื้อแล้วซักไม่แห้ง
อับอับชื้นชื้น
ถ้าเปิดไปปุ๊บ
ผมว่า
โอ้โห
เชื่อว่าหลายคนต้องรู้กลิ่นนี้นี่
เตะจมูกอ่ะผมบอกเตะจมูกเพราะอะไร
อ่า
ต้องเข้าใจนะครับถ้ารถโดนน้ำมานะครับน้ำจะไปอยู่กับผม
ครับผม ผมข้างล่าง
ต้นต้นมาด้วยอ่ะเห็นผมไหม
เห็นผม
บอกซิว่าผมเนี่ย บอกซิว่าผมไม่เหม็น
เหม็นแน่นอน
โอ้เหมือนกับไอ้เบ้อเหงื่อออกที่เท้าแล้วใส่รองเท้าเดินเข้าห้องโอ้โหกึ๊บโอ้โหกึ๊บ ของแข็งเลย
คอ
กึ๊บเลย
คอ
เหมือนกัน
ผมคอเลย
ถ้ามันโดนน้ำมาเปิดประตูเข้าไปโอ้โหกลิ่นชื้นเลย
โดนเลย นี่ไงฮะ
นี่พลิกนะแล้วสองถ้าขนาดรถตรงนี้เป็นสนิมนะ
พลิก
จมกันนี่เลย
ครับผม
เข้าคอนโซลเลย
ครับ
นี่ดูหัวน็อตนะ
ดูหัวน็อตหัวน็อตเป็นหลัก
เอาต้นไม้เข้าไปใกล้ให้ให้ซูมไปใกล้
นี่ฮะ
เพราะน็อตพวกนี้มันน็อตบาง นะมันจะเป็นจะเป็นไอ้นี่ครับอะไร มันจะสนิมมันจะจับง่ายแล้วก็ดูหลังเบาะ
ดูรางเบาะ
ตรงนี้แหละตัวแสบเลย
ตัวแสบเลย
ตรงนี้เลยแล้วถ้ารถเข้าน้ำเข้าเมื่อไหร่ตรงนี้จะเป็นสนิม
ขึ้นก่อนเลย
หัวหัวน็อตจะมาก่อนเลย
มาก่อนเลย
และตามด้วยราง
รางเส้นนี้นะ
นี่ตามด้วยรางเบาะนะแล้วจุดที่อำไม่ได้นะ ใต้คอพวงมาลัย
ใต้คอ โอ้
นี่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 ใต้คอพวงมาลัยอ่านั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งแล้วซูมเข้าไป
ผมหาเหลี่ยมอยู่ เอามา อ่า
อ่านั่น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 มามาถูกละ เห็นใต้คอไหมนี่นี่นี่เห็นนะ
เห็นไหม
ไอ้ถ้าถ้าแท่งนี้เป็นสนิมนะเรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อย
เต็มเต็ม
มันคือ
เคลียร์ป่ะ
มันคือเหล็กที่ไม่มีการเคลือบอะไรเลย เพียวๆ
หัวน็อตเบาะรางเบาะแล้วไอ้แท่งเมื่อกี้
ชัดเจน
ถ้าสนิมถึงไหนนะเต็มตรงนั้นอ่ะ
เต็มตรงนั้นอะ แบบนี้นะ นี่ฮะ